ซิมเบิ่ง ฮะ เฮีย โอ้ยทำไมทำไมเอาถือถือถือ เอาน้ำน้ำน้ำ อ่ะ เฮ็ดจะได้
ไปไปแล้วข้างหลังไหมไปแล้วข้างหลังไหม
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ได้แล้วบ่ โอ้ยไฟไหม้รถไฟไหม้รถใช้เปิดน้ำแล้วบ่ โอเคบาทหนึ่งพี่น้องเลยหลังจากออกมาแต่เฮือนบ่าวบุญนำ
อืมบุญเป็น
อ้าวบ่แม่นบ่าวบุญเฮงพี่น้องเลย
ว่าบุญนำ
คิดฮอดแต่บ่าวบุญนำพี่น้องเพราะว่าหยังสั่งยามลาวยังบ่ได้อยู่ อ่าสั่งยามลาวหาซอง ยาดีกระเพาะ ยาดีหลายอย่างอยู่พี่น้องยังคาเวียกอยู่ เมื่อนี้ก็โทรหาเราว่าจะเอาไปขึ้นเซโปนน้ำได้นี่ อึบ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 
ไปดี
สบายดีวินเนอร์วันนี้วินเนอร์
ป้าลุง วันนี้ไม่เนื้อ
ไปยังนะผู้นะ
ว้า วดู เอาสบายดีป้าลุงเนี่ย
เห็นบ่ผู้วินเนอร์
สบายดีป้าลุงบอกป้าลุงเนี่ย
เห็นบ่ไอ้นิว เห็นบ่ไอ้นิว
ป้าลุงเนี่ยตีดุ
อ๋อ
สบายดี
อ่าดีเห็นบ่ผู้บ้านเจ้ามีบ่
เออสบายดี
ฮะ
มี
สบายดี
มัน
มียังไงน่ะ
นั่นบ่
อืมผู้
ปู
เห็นบ่ผู้
เอาสูงๆนะ
เอ้ยปูปูปู
แม่น ผู้ได้อลูกเอ้ย อ๋ออ๋อ
จะขึ้นหอด
อ๋อ
ทูปู
ปูปูปู
ผู้ผู้ผู้
แล้วก็แม่เพิ่นไหนเบิ่ง
อืม
เบิ่งให้ใจ
เอากราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องวัดสุขูสุคนพี่น้องเอ้ย พาครอบครัวพาน้องวินเนอร์น้องนิวพี่น้องเอ้ยพาเล่นมาเที่ยว เลยเนาะต่างมาเยี่ยมมายามทางบ่าวบุญเฮง พร้อมด้วยครอบครัวเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่ดีมีแห้ง ลูกสาวเพิ่นก็โอ้ยแข็งแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย หาดิ่งอยู่ดาวดาวดาวซั่น อ่า สิความเราว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อคืนนี่ความเองได้ว่าซั่นลูกเพิ่นก็ได้แข็งแห้งเลย
หนึ่งหนึ่งเดือนดิ
อืม อ่างานหนึ่งเดือนหนึ่งความได้ละ พาทางแมวนิวเพิ่นไปเที่ยว บ่เคยมาเทื่อเนาะเป็นเนื้อกันเนาะไอ้แมวนิวเนาะ
เลย
ตอนยังสาวก็ยังบ่มาเนาะ
ยังบ่เคยมาจากเทื่อ
อ่า พอดีแหละพี่น้องเอ้ยเนาะครั้งแรก มาเบิ่งภูผาป่าไม้นำกัน
ลุงกับข้างได้ไปจ้ะ
ลุงเรามาเฮ็ดเวียกอยู่แต่รถแล้ว เอาลุงเนาะ
เราเคยมาบ่
ลุงใดนี่จะว่าลุงใด
ลุงจันทร์
ลุงจันโอ้มาหลายเทื่อแล้วลุงจัน
อืม
อ่ามาพร้อมพอตอนนั้นเด้มาส่ง น้ำฝนเด้
เดินนับ
อันนี้เป็นอะไรนี่เป็นหยังกอ
น้องปะยะ
ภัตตาคาร
น้องปะน้องปะยะ
ภัตตาคารบอนเพิ่นแต่งงานยังไงเด้
เอา
อ่าบางคนมาจัดงานแต่งงานเลี้ยงอย่างนั้นนะ
อึ๊บ
อึบอึบ
อึ๊บวินเนอร์อึ๊บอึ๊บ
ไปพี่น้องเดินทางไปนำกัน
ทางเนี่ย
อย่าพานอนนะพี่เหนื่อยเด้อ
บนนอนแล้วเราเบิ่งปุ๊ เอาวินเนอร์โน่ เอาเนี่ย
ขึ้นเคยขึ้นเลยอ่ะ
ยังนิ้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่เคยเห็นใครอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
เห็นบุพูเหรอวิน
เฮ้ยงามช้ำ
พากันถ่วงผู้แซวๆพี่น้องเลย
อ่า เคยเห็น
ผมเคยเห็นผู้ใหญ่ อยู่บ้านเพิ่นมีแต่ตรงไห้ตรงหน้าว่าสันเนาะ คอยเด้อ โอ้เจ็บ โอ้พี่น้องไอ้เนาะพากัน ถ่วงผู้แซวๆสองไอ้เนาะ อ่า กำลังมุ่งหน้าไป ทาฝรั่งพี่น้องไอ้เนาะ มุ่งหน้าไปผู้ข้างหน้า ระวังเด้อพอเบรกเด้อ
จับน้องนะลูกเด้อ
อืม ตอนนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศดูตอนนี้ก็เป็นอะไรเนาะ เก็บภาพบรรยากาศถ่ายรูปไว้
เผื่อจะได้เห็นเนาะ
กาลครั้งหนึ่งเคยมาที่นี่
บอก
ระวังเด้อพอเบรกเด้
อึ๊บ อึ๊บ
อ
อึ๊บจับน้องเด้อลูกเด้อ
เบรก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 
บืนไปในพุ่นอยู่ข้างหลังไอ้วินเนอร์
อุ้ย
<laughs>
เออเออเออ
เจ็บบ่
เฮ้ยไหน
อืม
เจ็บบ่
เจ็บป่ะ
พอเป็นเนอะ
ฮะ เงียบยิบ
เฮ้ย ขึ้นผู้ขึ้นมาไง
อืม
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 อืมหยอกแล้วอะไรบัดนี้
อืม
ตอนแรกญาติแล้ว
อืม ตอนนี้ในเวลาสามโมงแรกนะเด้อพี่น้องเด้อ
สามโมงพอดีเนาะ
อุ้ยทำเป็นบ่หน่อยทำทำนะ
อ่า สามโมงแรง
เห็นบ่
หรือว่าสิบห้านาฬิกาพี่น้องเอ้ย ศูนย์ศูนย์นาที ออกมาแต่บ้านบ่าวบุญเฮง มุ่งหน้าเขาไปผู้
บุ้มบุ้มบุ้ม
ทางภู
ดุมดุม
ทางลุงจันทร์นำหน้าก่อนระวังเด้อฮึบ
อืม
ฮะฮะ ฮะ ฮะ มีหยัง
ตามปก
ตามปก
เฮ้ยอ๋อคือสูงแท้
อืม เดี๋ยวภูมิงามเนาะ
เฮ้ยก็ไม่เคยเห็นภูใกล้ขนาดนี้เลยอ่ะ
อืม
เนมใกล้ๆมันงามเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยไม่เคยมาสักเทื่อเลย
เอามาฝากไปตุ้ยเด้อจังหน่วยเด้อ นิว เอาฝากจากลูกจากหน่วยจากใดมาฝากมีตุ้ยเด้อ
เอา
ใส่กระบะรถเมื่อนี่
เอายัง
เอาหน่วยผู้นะ
ลงไหนนั่งไหนนั่ง
เอาผู้ก่อนหนึ่งบอก
อ่า เอากี่
ว้าว
โอ้
เอากี่หิน
โอ้
เอากี่หินก่อนหนึ่ง่
นี ยังบอกเคยเห็นนะ เนอะมาเบิ่งเลย
อืม
มาเบิ่งนี่
เห็นบ่เนอเห็นบ่
งามซ้ำ
ผู้น่ะเห็นบ่โน่
อุ้ยมึงนี่เนอะ
อืม
โคตรงาม
บรรยากาศพี่น้องเลยเนาะ
อุ้ย โอ้ อุ้ย
ตื่นตาตื่นใจ
ครั้งแรก
ตื่นเต้นเนาะ
หามลืมภาพ
สามแม่ลูกเพิ่น
จำตัวนี้เด้อ
อ่า
เฮ้ยโคตรงาม เห็นจะเถื่อเลย
เบิ่ง ตัว
อืม
แม่มึงในดินมัน
จริง
อืม
เจินน่ะ
อุ้ยนับกับบ่คู่
ลืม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 
อู้ตุ้มตุ้มตุ้มทางนั้นก็ได้
ลืมลืม
ตุ้มตุ้มตุ้มนะวินเนอร์ก็ได้
นับนับผู้ว่าวินน่ะ
มันงามแฮงอ่ะ
อึ๊บ อึ๊บ
นับผู้ว่า
อืมยังสะอันนี้ ยินดีต้อนรับสู่แห่งท่องเที่ยว เมืองท่าแขกแข้งขมวน
ทำพระบ่
น้องเอ้ย ทำพระเนาะทางนี้เนาะ
อืม
ทำเจียนี่ไปทางไหนสัตว์
ตั้งหนาพละ
อ๋อผมพี่น้องเอ้ย
จึง
โอ้บ้า
นี่มันคือใหญ่
ไง
อืม
แท้ดีนะ
อืม
อ้าว
ย่านเด้
ผู้ผู้
ผู้ผู้เห็นมาวินเนอร์
บ่เป็นน่ะ
มันคือสูงแท้
มาดูแล้วนิ้วกัน ตายสบายดีพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีปาลุงเอฟซีบัสกูสุคนเด
ผู้ผู้ผู้ มัน้และบอลถ่ายรูปถ่ายห้อยนี่
อเนาะ อ่าอ่าเนาะ
ถ่ายรูปบ่
พักได้นี่เนาะ
อ่า
โอ้
ถ่ายรูปบ่
จันน้ำหนาพี่น้องเอ้ย
นี่มันคืองามแท้
โอ้ยนิวยังตื่นเต้นอยู่นิวก็ได้ลูกสาว
อืม
ส่องกระจกอยู่ทางนี้
สบายดี
โน้ย
งามเราเคยเห็น
อ่าบ่เคยเห็นลูกสาว
อืม
เคยเห็นนะแม่ค่ะเจียนคือกันนี่นะลูกเอ้ย
อืม
พาลูกพาเต้าออกมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เนอะเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยเนอะ
อืม
เนาะ
นี่พูดนะเบิ่งใกล้ๆนะ
มาบาทนี่
โอ้
เลี้ยวลงภูเลยบาทนี่
โอ้นี่บ่
เลี้ยวลงภูได้บาทนี่โอ้โก้ยผู้รายหน่วยทำไปวินเอ้ย
พอทั้งพุ่นไปใช้แล้วพอ
ขึ้นไปพุ่นกับไปนากายลักเศร้า
อืม
อึ๊บตดตดตด
เพื่อนในพายเรือไปเลย
ฮะ
เพื่อนในพายเรือ
พายเรือบ่
เออในพายเรือไปเพื่อไป
อืม
พายเรือหลอดครับ
อืม
มันมีน้ำ
อืม
อืมอืม
แล้วก็บีบตาไว้เลยเลย
ทำนั่งแง่นี่ขึ้นไปพูดบ่เลย
ขึ้นไปบนอีก
เอา
ไกลเตะ ประมาณสิบกิโล
แจ๊
อืมเป็นหมอยไปครับ
คือซักใหม่ไว้ติ
พอเขาขึ้นทำนี่ไปก่อน
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่มีคนนั่นนะจ๊ะ
อืม
บ่มีแบบว่าปิดท่องเที่ยวนะจ๊ะ
โอเค
ยามแบบว่าช่วงปรับปรุงเด้ช่วงนี้เนาะ
อืม
บ่ค่อยมีคนมา เที่ยวนะ
เจ็บ
บ่คือช่วงฤดูร้อนเนาะ
อืม
ฤดูร้อนฤดูหนาวนี่เพิ่นสิมักมากพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมันมีปลาเนาะเมน่ะ
นักท่องเที่ยว
ปลามันบอกแล้วนะปลามันน่ะ
อืม
มีปลาหลายมันปลา ที่ดินเต้นตามเลยแป๊ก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 อยู่
อืม
อุ้ยบูมันคือสูงแฮงอ่ะ เขาบอกกล้าขึ้นเลยเฮา
มาหน้าฝนน้ำมันสิใสกว่าดิ
ยาก
เนาะ
อืม
น้ำน้ำไหลมาทางอื่นดิ
มันคือมีแต่หูทับแทน
ทับนก
ทำนกก็มีทำเจียวก็มี
อืม
สาวบ่เคยเห็น
ที่เป็น
มีผู้อันอยู่หน้าเด้เนาะพาไปตุ้ยมานำ
อืม
มาเบิ่งภูเบิ่งผาพี่น้องเอ้ย
ตุ้ยไม่ตุ้ย ไม่ตุ้ยเล่าอึ้งเลยไม่ตุ้ยเล่า
แล้วอึ้ง <laughs> ตัวก็เมื่อบอกเล่าเลยตัวกะ บัดเมื่อนี่กะ
แม่มันงามเลยทางเทิงน่ะ
เมื่อสอนให้มันตุ้ยฟังนี่
แม่ทางเทิงน่ะมันงามจากก้อนหินน่ะ
อืม
งามจากทางเทิง
ผูกในน้ำยามปลาแล้วนี่น่ะ
โอ้ยำตรงเนาะ
อ่า
โอ้
ตาตาดอยู่
นิ้วนิ้วยำตรงนิ้ว
<laughs>
เกี่ยวอะไรสิ
โอ้ปลาพุ่นน่ะ
บ่
อืม
โอ้เห็นเฉย
ปลาตะหนาลองลองลองดู ปลาซิว
ทางเพิ่นยากยากแล้วอ่ะ
อืม
ผู้งามเนาะ
เพราะว่าแถวนี้น้ำท่วมเด้ แล้วยามฝนเห็นบ่คลองน้ำเห็นบ่
ฝนตกมาเนาะ
เดี๋ยวคลองน้ำมันบกเห็นบ่
อืม เลย
พุ่นแล้วเทียบเพียงเอวพุ่นแล้ว
มันเป็นบอลบอลลุบเนาะ
แอน
อึ๊บอึ๊บเฮ้ยลุงคือจอดบ้านนี่
ไปบ่ได้จัก
แต่ว่าเพิ่นปิดเดี๋ยวไปจัก
พอแล้วถอยหลังแล้ว
อ่า บอกแล้ว
มันเป็นน้ำ อย่าเป็นน้ำห่วยไปบ่ได้
อืม สองเบิ่งนี่นี่ยืนจอดนี่ก่อนฮะมันกว้างนี่เฮ้ย
ตีกลับแล้ว <laughs> โมเมนต์ยาบนเที่ยวเนาะ
อ้าวบาด อ่านก็เว้าแล้วมันมันแบบว่าเบิดช่วง
อืม
ช่วงช่วงท่องเที่ยวซะ
อืม
พูดแล้วบาดนี่เนาะ ถ้ำนางแอ่นพูดแล้วเฮา บัดสิได้เห็นถ้ำนางแอ่น <laughs>
ทำน้ำใสทั่วไปอ่ะ ไป
น้ำบ่
แหล่งท่องเที่ยวเขาก็บ่เปิดบ่
มันบ่ค่อยมีคนเด้เนาะบ่ค่อยมีคนมา
โล
ลงมาเลยถามมึงลุงด้วย
อ้าวคือกลับแล้ว
เอ้ยลงเสือกลับมาแล้วบาทนี่
เออ
เออ
เมื่อเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตามหัวบ่
หมดจำดิ
ไปบ่ได้
โมฮอดซ้ำบาทนี่ปลาลุงยังพ่อมันตั้งตันไม้ไว้เนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
แมนเพิ่นตันไม้ไว้บ่เห็นบ่
โอ้ยพ่อเขียนบอกกันในเนาะนั่นนี่
อืม
เนาะ
ลงมาไกลเจอสิ
อืม
ไกเตอร์ พ่อเขียนบอกแน่ก็บ่เนาะ
เออ
เนาะเนาะวินเนาะ
เนาะ
เฮ้ยหาย
ว่าซา
โอ้ย
แล้ววิน
ว่าซาตื่นเต้นตื่นตา
วินเนอร์อดเลยวินเนอร์เอ้ย
อืม
อดเลยแล้ว
เต้นตื่นตา
ไปสัตว์พี่น้องกลับออกก่อนบาดเนี่ย
ตกเลยเขา
วินโรงเรียนมาเนี่ยเฮ้ย
ไปบาดเนี่ยมุ่งหน้าเข้าสู่ถ้ำได้บาดเนี่ยพี่น้องเอ้ย อ่า
ปิด
น้ำใสยังเนาะโรงเรียนเนาะ
อืม
ใสเอลี่น้ำ
ใช่ป่ะ ฮะ ตาตีตาลานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำ
รถราที่เอาไว้ ทำก็ปิด
เคยเห็นว่าเนาะ
อืม กูดังพึ่งอยู่ มีแต่ผู้ทางนี้เนาะ บ้านเฮามีแต่ไหนา
เฮ็ดหน้าให้กันได้เพิ่นเนี่ยบ้านบ้านเฮาหลุดเขียวมีแต่เขียวให้หน้าที่เขียว
อืม เวลาดำนาเนี่ยเป็นแต่เสียวก้นเสียวหลังเนาะยันผู้รถมาทับเลย
นี่ กิ่งลงมานี่เนาะ
<laughs> เออ ฝ่าวดำไปไว้ฝ่าวแล้ว
ก็มีอยู่ได้นี่เนาะแบบว่านะ มีแบบว่า
พูดทับมันก็
ผู้หล่นลงมานำ
อืม
ยังพ่อเพิ่นจังบ่เฮ็ดใหญ่แน่เนาะเฮือนแถวนี้เนาะเพราะว่า
โอ้ว่าทำสิปิดจมูกเด้เนาะ เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ปิดคำดอก
บ่ได้ปิดกรรม
คำว่าปิดดิ เรียบร้อย
อึบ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 โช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 
เสียน้ำมันเลย
โช
อึบ
โช
โอ้
โช
โอ้
รับไปชักวิน
ยังอยู่ตาตีอยู่กล้องอยู่
ซึ่งเนี่ย
สิรับแล้ว
ตาตีอยู่กล้องอยู่เราก็ได้
ถึกหม่องนะฮะเนาะ ถึกหม่องนะฮะหม่องนุ่มเด้
อืม
หม่องนุ่มแล้วอยู่นิ่งๆอยู่บัดนี้
เสือนุ่มอะ
ตาตีมองอยู่พานอนเด้อลุงเด้อ
อ่า
ถ้าเบิ่งถ้ำเด้อวินเด้อ
อืม ลงมาซื้อหนังเข้มบาทนี่พี่น้องเลยเนาะ ของฝากจากท่าแขกคือเก่า มาท่าแขกบอซื้อขนมปานนี่แมนบ่ฮอดท่าแขกคนวะ อ่า อันนี้หนังหนังควายบ่
แม่นางควาย
หนังงัวบ่มีบ่
นางง่วงแม่ในนางง่วงจะเป็นแบบนั้นแม่ในมันเป็นผงแม่นแม่นแม่นั่นเลย
อ๋อ อันนี้ขนมปานเนาะ
ไม่ขนม
ทงเบิดนี่เท่าไหร่นี่
ไม่ได้สองแสนจ้ะ
วันนี้สองแสนอ๋อโทษพี่น้องเลย
เลย
ผู้ ใหญ่กว่ากระโตไม่ค่าย <laughs> เอออันนี้สองแสนเนาะ
เอาอย่าง แม่สองแสนจ้ะ
ซ่อนซ่อนทอนทองให้เขาแน่ ฮะ
ตื้มแล้วตื้มให้แล้วด้วยตื้มให้แล้ว
ตื้มเลยบ่ผู้สาว อ๋อ อ่าอ่าอ่า เอาพี่น้องเอ้ยเนาะไปว่าไปมาหาสู่แวะได้เด้อ ห่านห่านแม่ค้ายังก่อนนี่
ซื้อติ่งเจ้าห้านับอิดเลยคันมาในทางสวรรค์
ถ้าไม่มาทางวันนี่แม่น
ห้านับอิด
หาดทำบิดเลย
เลย
ห่านน้องติ่ง อ่าอันนี้แถมบ่เนี่ย
เลย แน่แน่อันนี้แถวว่าแถมไหนเรา
อืม
ได้ยำนำทางเลย
โดยโดยโดย
เดี๋ยวใส่ถุงต่างหาก
อ่าอ่า นางเข้มเอาบ่
เดี๋ยวเอาของกบอ่ะ โอเคจ้ะ ราคาเดียวเลยจ้ะคือกันเลยสิคะ น้อย เดี๋ยวน้อยปะ
อืม
โอเคสั่นแถมเพิ่นเลย
อืม
แถมเพิ่นเลย
เลยแถมแถมแถม อ๋อ
แถมมันไม่แพงอยู่นะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน
เลย อ่าอันนี้ของแถมเนาะ
เลย
นางเข้ม เอาแบบไหน
แม่นแบบเดียวกันเลยแต่ต่างแต่เป็นตอนน้อย
อืม
แม่น สมมติ
เอาจังหมัด หมัดหนึ่ง อืม อันนี้ตัวนี้รวมพอได้ก็ รวมกันอันเดียวกันบอกกันนางเข้ม
แม่นผู้ที่เป็นสองแสนห้า
พอดีสองแสนห้าเนาะ
ได้หรอ
สองแสน
เออน้ำขายเนาะ ก็มาน้ำเดียว เลย
มาน้ำเดียวไปน้ำเดียว ขอบใจหลาย
เออ
อันนี้เนาะ
ขึ้นได้บ่
ได้ได้อยู่ได้อยู่ อ้าวดูพี่น้องเอ้ยขอบใจหลายเด้ออ่าเสาติง
เลย
อาหารเสาติงพี่น้องเอ้ย อยู่ขมวนฮะ
ให้พี่ขึ้นรถน้ำบ่
ไอ้ร่วมกันแล้วเนาะ
ได้เริ่มแล้ว
ขอบใจหลายฮะฮะ ฮะ
ไล่บ่ละบ่
ไปปะแหละ
หม่ำว่าบ่หม่ำ
มั่มโอ้ยเมื่อซื้อเด้ตอนน่ะ
เอ่อไปกินแล้วติ
ฮะ
หาได้แปลก
อันนี้ไว้ล้างก็ได้ที่เนาะ
ไว้ข้างหลัง
เนาะ เอาเข่ากระทังบ่
บ่เข้าก็ได้สิเป็นหยัง
คนบ่ทนบ่ตกเนาะ
อ่า
โอเคพี่น้องเลย อ่า เรียบร้อยเนาะ ของฝากจากท่าแขกบายกลับบ้าน อยากยัง ขอมาไก่ห้ำนะเอ้ยโมแมน <laughs> ขายได้หมากเป็นพวงเป็นพวงนี่สมโอบ่โอวะ สมยังคืออัวเนาะ
แม่นมีอ้วเครื่องอ้วหวานจ้ะ
อัวเฟืองอัวหวานอันนี้หวานเนาะ
เลยโลหนึ่งแสนเศร้าไง
ขอ พวงเป็นโลป่ะ
เป็นโล เลย เลยเป็นโลหรือว่าไอ้ได้ย่อยบ่ได้ย่อยก็ได้เดี๋ยวเขาติดให้
อ่า อ่ะเอาเครื่องโลได้ป่ะ โอเค ฮะ เอาปนกันโลหนึ่งก็ได้
โอเคงั้นแล้วกันเนาะ
โดย ปนกันโลหนึ่ง
มันมันผมหัว
แสนเศร้าพี่น้องเลย อันนี้หมูแมันบ่
แม่นหมูจ้ะ
อันนี้เฮ็ดเองบ่
อันนี้เฮ็ดอยู่สวรรค์เลยแล้วเอาขึ้นมาขายเพราะเขาเป็นคนสวรรค์เลย
เออเจ้าก็สวรรค์กันบ่
แม่เขาเป็นคนสวรรค์
อ๋อ อยู่สวรรค์เฮากับสวรรค์คือกัน
แม่นบ่อยู่แถวไหน
อยู่ไซโน
เขาลงไปนี่
<laughs>
เขานู่นอยู่แถวอ่า หลังตลาดหลักแปด
อ๋ออยู่ตลาดแขก เจ้าเป็นคนสวรรค์เลยเนาะ
แม่นเขาพอคนท่าแขกกันเลยย้ายขึ้นมาอยู่พี่
เอ อพอคนท่าแขกแม่คนสวรรค์พอท่าแขก
แม่นเขาท่าแขก
อ่าอ่าอ่า เอาพี่น้องเลยเนาะ หาน้องติงไปเด้อไปมามาไปหามาแวพี่น้องเลย น้องเพิ่นใจดี อ่าแถมให้อีกพี่น้องเลยเนาะ เป็นแสนซ่าบ่ตัวนี้
แม่นแสนเศร้า
อ่ะ
อืม
สมอัว อัวพี่น้องเลย อ่า ไปลองซิมเบิ่ง ฮะ เนี่ย
ไปไหมไปไหมซอยแล้วเนี่ย
โอ้ยทำไมทำไมเอาถือถือถือ เอาน้ำน้ำน้ำ อ่ะ เฮ้ยจะได้
ไปเลย ไปไปแล้วข้างหลังไหมไปแล้วข้างหลังไหม
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ได้หรอบ่ โอ้ยไฟไหม้รถไฟไหม้รถใช้เปิดน้ำแล้วบ่ โอ้ย ใช้
ฮะโยยัง
อยู่ออกไปนอกปุตี เดี๋ยวเดี๋ยวโยกไปโยกไป โอ้ย
ไม่ไม่ชกกันไป
โอ้ยเดี๋ยวแค่นี้ละบาทนี่เกือบ มันคือใหม่เนาะ โอ้ย
ตัวแม่เราเอาน้ำมัน เราน้ำมัน
โอ้ มันมันน้ำมันเนาะ น้ำมัน
ตายเลย
เออ
น้ำมัน
โอ้ยตกใจเบิด
ใจด้วย
คะแนนจะเอาทันเนาะ โอ้ย
ลูกพ่อป้ามันต้มตั้ง
เออ โอ้ยตกใจเบิด รถจักร มันใกล้กับไฟเนาะ
ว่าไว้กองไฟ
เออ คะแนนจะเอาทัน หมดแล้ว
โอ้คนเดียวเขาไปร้าน
เออ โอ้ย เออ เด้อเด้อเด้อฮะ จังหวะ เออทอดแล้วทอดแล้ว <laughs> ขอบใจขอบใจโอ้ย ตกใจเบิดข่อยก็ได้พี่น้องเลยไปไป โอ้ เออ เป็นนี่ก็จะตื่น
โอ้ยเหนื่อยอยู่ตื่นโอ้คนเดียวเข้าไปว่าบอกว่าไปนะ
วะ เออ
ลูกแห้งแล้วจะมีกุ้งหลังสีนะ
อืมจอแน่จอแน่แล้วก็ได้
ใช่แน่ใช่แน่เหรอ โอ้ยขาสั่น
บอดีแต่มันบ่ลามสิส่งเสือกนะถ้าว่าสิส่งเสือนี่เรียบร้อย
เออดีแต่มันเห็นก่อนเนาะ
เนาะ อยู่นี่บ่นี่นะตายจังเป็นแน่นี่
อ่านี่นี่ โอ้ย
เงินอันนั้นบ่ไฟบ่
เรากับบ่มีสติแล้วบอกให้ยู่ยู่เราจึงยู่ออกไปได้
เออ
ยู่รถออกไปเลย
ตีแตกนะเราก็
อืม
เราแบบ
พดใจมันแห้งทุกข์น้ำมัน
อ่า
เฮ้ยได้สักกี่น่ะอยู่ออกไปนอกบ่
ยู่ออกไปนอกแล้วก็เอาน้ำพดมันอยู่นอกพ้นถ้ามันมันจะบ่ลามขึ้นเทิงเด้
อืม มันใหม่ใช่เลยนะใหม่บนเลย
ไม่รถเลยรถจักรคลิก
อืม ไปย่านเลยเนาะ
มันหย่อยนะ
เนาะ
อืม ใช่เลย
วินเนอร์อยู่ตื่นเนาะลุงเนาะโอ
ตื่นไป้เลยไฟไหม้
ย
โอ้ยตกใจพวกก่อนเลยเนาะ
สวยแน่สวยแน่หรอวะ
อืม
น้ำมันรถจักร
วินเนอร์อยู่ตื่นเนาะลุงเนาะ
อืม
ที่มาทงขนมบอกคุณ
โอ้ ใจบาปแล้ว
แล้วหมอท่านหรอว่ารถเราบริเวณนั้นบ่
หมอทันหมอทัน
แต่มันบุ่มเลยเนาะระเบิดเนาะ
อ่า ไปสาพี่น้องเลยโอ้ยตกใจเพิ่นเมื่อกี้
โอ้ย
โอ้ย
ขาสั่นน้ำลาว
อ่าฉันเล่าเมื่อกี้กับพี่น้องเกิดเหตุบ่คาดคิด
ยังกินน้ำมันอยู่นะ
แล้วก็แล่นออกมานอกเลยเราไปเจ้าคุมเห็ดน่ะ
เราบ่จับความเห็ดซอยนะซอย
แล้วช่วยแน่แล่นออกมาช่วย
อ่า
ช่วยแน่ช่วยแน่เรา
ยิงเนาะ
เนาะวันนี้ก็เจ้าคุมเห็ดว่าเราคันจะดึงมันย่านมานี่
อ่า
ปกติเราเลย
ไปโอเคพี่น้องเลยเนาะ พบพอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ไปเติมน้ำมันก่อนบัดนี้ก่อนเดิน
กินน้ำมันอยู่นะกินน้ำมันนี่
เนาะคือยังกินอยู่
ทางไป
เออ
เนาะเอาเลยเฮ้ย
น้ำนี่มันจักเราเข้าไปได้
มันติด มันส่งมันเสือยังจักอันนี้
แล้วเข้าไปเหยียบที่นี่ได้
พอเหยียบเด้เหยียบ
เออ
เหยียบน้ำมัน
อืม
เอาอยู่ไปอยู่ไป
ว่าสาวเราขายแล้วว่ายุคอยว่าเขาได้กินน้ำมันแล้วว่ะเอาเดี๋ยวบึงรถเจ้าทองรถเจ้าอยู่
อืม เอาน้ำมันมา เห็นยังอยู่หันเนาะ
เห็นมันยังซึมไปจักเรามีเตาไฟบ่
อืม มีเตาโอ้ยเตา จุดจูไฟอยู่หันเลยเตา
โอ้
ถ่านนะ
อยู่พ่อแล้วจ้ะ
มันก็รู้ว่าอยู่แล้ว
ยาน้ำมันหัวเนาะทางกันเนาะ
อืม
มันหัวมันล่ามมัน
ไปโอเคพี่น้องเอ้ยลาก่อนตกใจเบิดมันนี่ก็ได้
โดย
<laughs> คนเสีย
แม่ป้าน้ำมันเด้อ
อ่าปั๊มน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อนเขาก็ได้ ไปอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เป็นเนื้อก็จนตื่น
สบายดีพี่น้องเอ้ย
อืม
ตื่นตื่นลูกชาย
เออไปล้างขาล้างแข้งก็มีน้ำมัน
คิวน้ำมันกุ้ง
อืม